ลุยไหม ลุยมานี่ แต่อีหล่าแบบชำนาญแล้วไง มาเอ็ดดู <laughs> เอฟซีวะ หรอ เอฟซีวะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท เบิ่ง ธรรมชาติเฮาก็คือ
ติดเองของมัน
ตัวหยังก็คือจักจั่นบ่
จักจั่นใหญ่ เออ
ทุกคนดู จักจั่นใหญ่เพิ่นติดอยู่ขี้ยาง ไปบ่ได้เลยนะคะ นั่นพอดีว่ามาหยอดน้ำส้มเนาะ ตื่นมานะ เออ
จั่นใหญ่ ตัวใหญ่เลยนะ จับดู
ป๊าด ทุกคน ตัวใหญ่แฮง ป๊าด จักจั่น ที่โคกหนองนาอีหล่าเองนะคะ เอฟซีจะมาเอาบ่ได้เลยนี่ คลิปนี้ออกไปนะ น้องไปแล้วนะคะ น้องบินไปแล้ว
บ่ไป มันคา บ่ไป มันคาอยู่
เฮ็ดจังได๋สามนั่น โอ๊ย ตกใส่น้ำยางแห้งเต็กวันนี้ โอ๊ย แย่ละ โดดไปละ เต็มเต็ม
เป็นจักจั่นชุบยางเลยอะตอนนี้
แป้งอะ
ค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวอีหล่าจะมาซอยน้ำนั่นน่ะ หยอดน้ำส้มจักประมาณ 20 ต้นไป <laughs> เอฟซีว่ามาเซอร์ดอกใส่สุดงามมาวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหยอดอยู่ตรงแถวข้างหน้าเลยนะคะทุกคน
เอาไว้โดนแล้วมันถึกแดดมันก็แห้งใช่ป่ะนะ
เอาได้แล้ว เพราะว่ามันถึกแดดโดนแล้วมันก็เลยเริ่มแห้งแล้ว
นะคะ ยางที่เปิดใหม่
นี่ ยางค่ะ แต่เปิดใหม่ได้จักมีดแล้วนะนั่น
สี่
แต่บางอันมันก็ยังนิ่มอยู่นี่
อ๋อ นี่ค่ะ อันนิ่มๆอยู่ก็จะต้องเทลง
ลงไปเลย เราก็วนวนวน
อ๋อ
เอาตัวนั้นก็ได้ อันนี้ เอาข้างล่างดีกว่า เออ เดี๋ยวไปอย่าให้มันโดนต้นเด้อ
มามื้อนี้รับจอบหยอดน้ำส้ม เออ ให้เทลงไปจ้ะ
อีก
วน นี่
พอละบ่ นั้นวนประมาณแค่นี้เนาะ กับปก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 แล้วก็แล้ว แต่ว่าการมาหยอดน้ำส้มควรแต่งกายมิดชิดนะคะ อย่าแต่งชุดงามมา ถ้าเกิดว่าโตเฮาถืกน้ำส้มอย่างสีมันอาจจะคือกัดหมดนั้นเนาะ เนื้อผ้าจะหลุดลุ่ยได้นะคะ แต่อีหล่าแบบชำนาญแล้วไง มาเอ็ดดู <laughs> เอฟซีวะ หรอ เอฟซีวะ จริงหรือเปล่านะคะ นี่แล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องก็จะแข็งตัวอีกนะคะ
ห่างเทื่อกับฝนมันสิตกกะ เฮา มันยังหยดกะ เฮาก็ต้องได้หยดน้ำกรดกะซั่นกะมันสิเป็นน้ำ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดนั้นกรีดแล้ว แล้ววันนี้เริ่มเห็นว่าฝนเริ่มตั้งเค้าจังซี่ก็มาฟ้าวมาหยอด ประสานนี้มันจะไปกับน้ำฝนไปเลย เพราะตกมาก็คือกลายเป็นน้ำซาวเข้าไปเลย
แม่น
ขายบ่ได้นะคะ ก็เลยต้อง มื้อนี้ดีที่ฝนบ่ตกนะคะ แม่น แล้วนั่นก็เอาไว้จักชั่วโมงจังมาหยอดค่ะนั่น
โอ้ย นั่นแล้ว แล้วอยู่นี่ประมาณตี 4 ครึ่งเนาะ
กรีดแล้วตอนตี
ประมาณ 2 โมงเฮาก็มาหยอดได้ปกตินะ
ประมาณ 2 โมงเช้ากลับมาหยอดได้เลยนะคะทุกคน เฮาจะหยอดน้ำส้มเพื่อให้น้ำยางเฮาแข็งตัวเนาะ เพราะจะได้จกไปขายง่ายๆ คืออีหล่าเคยถ่ายคลิปไปให้เบิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่
เขาเรียกยางก้นถ้วย
ก็จะมีสมุนมาตลอดนะคะ มาด้วยเพื่อเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมก็ดูแลได้นะคะ ดูแลเราได้นะคะทุกคน ไป เดี๋ยวไปซอยให้กำลังใจนันๆ ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอ็ดซอยอยู่นะคะทุกคน ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ มาฝากมาแล้วนะ น้องเด็กก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บางต้นมันก็ออกนะ
บ่มาเลยค่ะ แล่นนำหนักนั่นนะคะ